พิธ
ยิ้มสักทีได้ไหมลูก
ี
พี่พีมองนี้ได้ไหมครับว้ายหล่อจังเลย
เปิดเปิดเพลงที่เขาชอบไหม
ไหน ยิ้มยังไงหล่อๆ
เขาจะได้ร้องเพลง
หลานหลานมีเพลง
พี่ทีพี่ทีอยากได้เพลงอะไรเดี๋ยวโบเปิด
ตาม
ก่อนนะ
ให้
เออ ครอบครัวน่ารักที่สุด
โอ้ดี
จับหมวกหลานไม่ให้เบี้ยวหน่อย หมวกหมวกผ้ามันเบี้ยว
พี่ฝากหน่อยได้ไหม
เอาได้ครับได้ครับพ่อถือให้ก็ได้พ่อเอาข้องเอวไป เหมือนเหมือนถือหมวกกันน็อกโอเค เออ ถือเองถือเอง โอเค
อ่ะ ถือหล่อๆสิลูก ถือหล่อๆเออ
มันมัน
ถืออย่างนั้นแหละหล่อๆพี่พีมองนี้ได้ไหมครับว้ายหล่อจังเลย
ยิ้มสักทีได้ไหมลูก
เปิดเปิดเพลงที่เขาชอบไหม
ไหน ยิ้มยังไงหล่อๆ
เขาจะได้ร้องเพลง
หลานหลานมีเพลง
พี่ทีพี่ทีอยากได้เพลงอะไรเดี๋ยวโบเปิดให้
ตาม เออ
ไม่เอาเหรอเซเว่นไหม
ขวาไม้มาเลยลูกขวาไม้มา
แล้วเอาเพลงอะไร เพลงพ่อพ่อไหม
เอาเอาเอา daddy อ่ะ
เอาไหม
daddy เปิดเพลง daddy เร็ว
โอเคเซเว่น
แค่จับแค่จับร้องลูก
ต้นต้นให้เห็นอยู่ตรงรอบรอบตัวเขา อย่าบังตัว มาอยู่ข้างๆอ่านั่นแหละ
เออ ให้หลานจับเฉยๆพี่ต้น เออ
จับไว้เฉยๆ ไม่ต้องยกลูก เนี่ยร้องเพลงเซเว่นนี่มะ
อุ้ยเพลงเพราะว่ะ
มองนี่มองนี่
Lighting กูเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ไลติ้งเปลี่ยน
บล็อกมันไปอยู่ตรง
อ๋อ เอาเอาดันดันดัน
ไม่ตัวเอง ต้นบล็อกไปอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
เอ้า
อ๋ออ๋อ
ช่วยหน่อยเร็ว
งงอะไรกันอยู่ลูกเอ้ย
โอ้ย อย่างงงอย่างงง
อ่ะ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 
บล็อกไปอยู่ตรงดันบล็อกไปอยู่ตรงกลาง
ดันดันดัน
เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีก
อีก
เอ๊ะเอ๊ะโอเค
เออนั่นแหละ เอาเร็ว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 
โอเค หลานมาแล้ว
อ่ะพิธีเร็ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต้นเอียงมากไป
อ่ะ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 เร็วเร็วเร็ว
เออ แล้วดันขึ้นไปแถวแถวปาก
พิธีมองกล้องหน่อยลูกครับ
ขอบคุณครับ
พิธีพิธีมองนี้พิธี
พี่ที
พิธีมองนะโบนี่พิธีมองกล้องครับ
เย้
ปล่อยเลยปล่อยเลยหลานถือเองหลานถือเอง
ไม่เอาไม่เอาพี่ทีไม่ให้จับ
เขาบอกว่าเขาอยากอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้
พิธีพิธีมองกล้องหน่อยไหมครับลูก
คุณเล่นกีตาร์แล้วนะ
เอายังไงอ่ะไงพิธีโพสท่าเลยดีกว่า
หาตังค์ไงมา
ขาตั้งมากลับมา ทุกอย่างพร้อมใช้ อุ้ย
ดังหน่อยดัง
ร็อกกว่า
เขาไปสนใจไอ้ตัวหมุนไง
ใช่
มันมันไม่น่าจะมีตัวหมุน
อันนี้มันมันขาขาขาเมคเอา
เมพิธีเร็วพิธีร้องเพลง เอาไมค์ขึ้นหน่อย เอาไมค์ขึ้นหน่อยพิธีพ่อพ่อไม่ได้แกล้งพ่อช่วยจับลูกมองมองกล้องนี่ก่อนมองกล้องก่อน
งั้นงั้นปล่อยหลานเลย ปล่อยหลานฟิลกับเพลงเลยครับ
พิธี พิธีมองกล้องหน่อยลูก มองนี้มองนี้
ไม่ได้ยืดกับหลานดีกว่า เออ แบบซ่าๆดีกว่า เออ
วายพิธีเพลงมาแล้ว
เออ อ่าดังๆเลย ดัง ๆ เลยไอ้นี่หลานชอบ
เอาถอดทำไมอ่ะ <laughs> จับหมวกหน่อยไหม
พ่อหลานพร้อมแล้วนะจ้าพ่อพ่อไปดูแลพี่พี ถือเอาก็ได้ ถือเอาก็ได้ เออ แม่แม่สนใจตัวเองก่อนนะ เออ ครอบครัวน่ารักที่สุด จัดหมวกหลานไม่ให้เบี้ยวหน่อย หมวกหมวกผ้ามันเบี้ยว
พี่ฝากหน่อยได้ไหม
เอาได้ครับได้ครับพ่อถือให้ก็ได้พ่อเอาเข้าเอวไป เหมือนเหมือนถือหมวกกันน็อกโอเค เออ ถือเองถือเอง โอเค
อ่ะถือหล่อๆสิลูก ถือหล่อๆ
มันมัน เอ
เออ ถืออย่างนั้นแหละหล่อๆ
อ กีตาร์กีตาร์เล่นต่อ เออ
อ่ะน้องพีมองกล้องหน่อยลูก พี่พีน้องพีมองกล้องหน่อยครับ มองนี้ลูกมองนี้ น้องพีมองอันนี้ลูก
ยายยายถามคำหนึ่งถอดแว่นหลานหลานจะยังเท่ไหม?